ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กากเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอิซูซุเคบี43ปี2026ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอิซูซุเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้ เริ่มต้นด้วยชื่อ k b 4 3ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะอีสุสุกทั้งโพเฟสเทอรุ่นคลาสสิกในยุค1,980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานและแข็งแกร่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการยานยนต์ k b 4 3เปิดตัวในช่วงต้นยุค1,980 โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี1 9 8 3ถึง1988รถยนต์ในยุคแรกๆเหล่านี้ล้วนเป็นรถที่เรียบง่ายแข็งแกร่งและเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอยที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB 4 3ปี2 0 2 6คือทายาทแห่งจิตวิญญ,ญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับมใหม ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงราวพลิกเรื่องราวสู่อนาคตระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v p ี2026ตัวจริงลองดกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหด้านหน้า43กิโลวัตต์58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง 97กิโลวัตต์130แรงม้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงม้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทามเงียบแต่ทรงพลังระยะทางวิ่งได้ประมาณ260กิโลเมตร163ไมล์ตามมาตรฐาน WLTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการหลากกระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตัน ลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 43สไ y l e Retro ที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะหา่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิลอย่างขนาดใหญ่และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพายหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลส3มชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเนตเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านเดสระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉิน ที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอรนั่งคนขับแบบถุงลมและฉะนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดุกสบายในการเดินทางไกลยภายนอก KB43 ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลาง